คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมค่าย PG กันเช่นเคยนะครับ เราก็ไป ผมก็พกทุนมาที่ 20,000 บาท เราไปกันที่เกมคริปโตกันดีกว่า คริปโต นี่ เราไปกันที่ bet 40 บาทก่อน ไปดูหน้าเสือก่อน 30 ที เดี๋ยวหมด 30 ทีนี้แล้วผมจะ ซื้อให้ดูเลย ว้า ไปดูว่ามันไหลดีขนาดไหนครับ เกมนี้ มาหน่อยมาหน่อย ฟรีเกมเป็นตัวยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลย เกมนี้ เคแถว3สวย เปลี่ยนเป็นเค นี่ไง โอ้ยเป็นโทรศัพท์ด้วยโอ้โหอย่างแจ๋วโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ นี่ขนาดยังไม่ซื้อฟรีนะ โอ้ยรางวัลก้อนโตมาก่อนเลยครับโอ้โห ใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมครับผมอยู่ที่เว็บ ยูฟ่าไลฟ์ 24HR นะครับ ผมมีโปรโมชั่นอุ้ยวาย2แถวโอ้โหกินนิ่ม นี่ไงบุ้มเขาให้โอ้โห ไหลแล้วไหลต่อไหลอีกโอ้โห ไหลดีจริงๆเกมนี้ อุ้ยโอ้โหไหลดีครับ มาอีกแล้ว ฮึม โหยมาอีก966 บาทโอ้โห ไปเลยครับ เค คิวโอ้ยเป็นคิวหน่อยก็ไม่ได้ ปับปับโอ้ยคอมพิวเตอร์ ตัวเดียวกันไปเลยโอ้ยได้อยู่ตัว โทรศัพท์สแกนนิ้วมาหน่อย มาอีก360 บาทนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่ขาดทุนนะครับ ไปเลย โอ้ย เป็นวาย อย่างสวย ไปต่อครับไปต่อ วับบาบให้โอ้โหอ้าวเข้าฟรีครับโอ้โหไม่ต้องซื้อ โอ้โห เกมนี้กำลังแจกเลย ปาบให้สวย เปลี่ยนเป็น J อีกทีนึงสวยโหขอได้ด้วย ในฟรีด้วยนะมีคูณด้วย2,200โอ้โหไหลต่อครับไหลยาวครับไหลยาวเกมนี้เอ้ยโอ้โหเป็น K หน่อย โอ้ยเปิดแรกบวกมา 2,300 ไปกันต่ออีก8หมุนครับ นี่ไง ตัวเดียวเลยโมโห ยังได้ J อยู่ครับเราก็ยังได้ Y เต็มแถวอีกเหมือนเดิม แตกดีจริงๆครับ เว็บ UFA Live 24HR นะครับขอฝากไว้สักนิดนึง ปาบเขาให้นี่ไง อืดอืดอืด คิวแถว3ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยวู้ฮู้สวย โหยไปที่คูณ11แล้วนะครับตอนนี้ เอ้ยโหย น่าเสียดายจังโอ้โหรางวัลเมกะป่ะโอ้โหรางวัลเมกะอีก 1,700 นะครับโอ้ย มับให้สวยไหลต่อครับ10อุ้ย10ยังมาอยู่ ไปต่อโอ้โห644 บาทไปกันต่อครับ อีก4หมุนยังไง ยังไงอีก4หมุนยังไง คิวแถวแรกโอ้โหอย่างแจ๋ว โอ้ยไหลต่อไหลต่ออยู่คิวแถว3เปล่าโอ้โหอ้าวได้วายครับ คิวเราได้แน่นอนคิวเนี่ย ต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห เปิดนี้ โอ้โหไม่มีตัวต่อ โอ้โหอย่างสวยอะครับ สวยไปต่อ โอ้ย เราจะได้ซื้อกันหรือเปล่าครับเกมนี้ โอ้ย เจแถว3สวยโอ้โห10แถว3คิวแถวแรกสวยโอ้โห เปลี่ยนเป็น10คิดว่าจะสั่งได้อีกตอนนี้คูณ25แล้วนะครับโอ้โห คูณหนักจริงๆเกมนี้คริปโต ไหลต่อไหม โอ้โห โห ก็บวกมา เงินรางวัลรวมก็อยู่ 9,800 อะครับ โอ้โหก็บวกมา เป็นหมื่นแล้วอะครับ ไหลดีจริงๆครับเกมนี้ โอ้ยไหลอีกไม่พอไปอีกเปล่า เดี๋ยวบวกมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมซื้อเบ็ดร้อยให้ดูเลย เรามาดูกัน bet 100ล้างหน้าเสือก่อน ปาบ10โอ้ยเป็น10หน่อยนะ โอ้โห แตกดีจริงๆนะเกมนี้ เนี่ยโอ้ย10แถว3สวย โอ้โหเป็นคิว มาเป้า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  เอ้ยโอ้โหไม่ต้องซื้อโอ้โหมาอีกแล้วครับไม่ต้องซื้อ bet 100ด้วย ไปดูกันมันจะจ่ายกี่บาท โอ้โห โอ้โหฟรีไป2ทีแล้วไหลดีจริงๆไหลเปล่าโอ้ย โอ้โห สนุกเลยครับไหลดีจริงๆครับไม่มีแตกเลยโอ้โห bet 100 10 10โอ้โห10ไม่มา โอ้ยคิวต่อสวย โอ้ย ไปต่อครับ อึ๊บ ไหลต่อไหลต่อคิวแถวแรกมาไหมเฮ้ยโอ้โหคิวแถวแรกมาสวยอย่างนี้แจ๋วเลย คิวแถวแรกนี่ไง โอ้โห มาก่อนครับรางวัลก้อนโต 3,300 ครับโอ้โห โอ้โห ก็เงินรางวัลรวม อยู่ที่ 3,900 นะครับโอ้โหไม่ต้องซื้อเลยอ่ะเบ็ดร้อยอ่ะ อุ้ยอุ้ย10เป้า10มาเป้า โหไม่ต้องซื้อครับเบ็ดร้อยอย่างว่า ผมขึ้นเบ็ดละผมจะไต่ไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้โหแจ๋ว ไปต่อไหม ขึ้นเบ็ด200เลยโอ้โหเฮ้ยไปแล้วว้าว ไหลเปล่าโอ้โหเคไม่มา ไปต่อครับไปต่อ อึ๊บ โอ้โห ดูดิฟรีจะเข้าอีกหรือเปล่า หรือว่าเราต้องซื้อจริงๆ เอโอ้โหเปลี่ยนเป็น A ก็ไม่ได้ A แถว2โอ้โห 10ได้10ครับโอ้โหไปต่อนี่ไง เป็นวายเต็มไปทีนึงโอ้โหไม่ไหล เอ้าไหลอยู่โอ้ยน่าเสียดาย ไปต่อคิวโอ้ยเป็นคิว ตอนนี้ก็บวกมา 12,000 อยู่ครับ ไป ตัวเดียวกันเลย โอ้ย สมุดเขียวสมุดเขียวโอ้โหสมุดเขียวไม่มา จบเลยสมุดเขียว โอ้โห เอ๊บ เดี๋ยวผมซื้อก่อนจากกันเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยเบ็ด200เนี่ยว่าเราจะบวกหรือเราจะลบ มา โอ้ย 15,000เฮ้ย ก็ขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอถ้าขาดทุนนะ ไป บวกลบคูณหาร ปั๊บ ไหลไปก่อน โอ้ยไหลหน่อยไหลหน่อย สวยเปลี่ยนเป็นเค โอ้ย เจแถว2ได้ไหลอยู่ครับไปกันต่อ โอ้ โห คิวแถว3คิวว่าไงจุกรู คิวแถว3มาไงมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มา ไปกันต่อครับอีก5หมุน โอ้โหไม่มีช็อตใหญ่ๆเลยแล้วตูมเลยอะทีเดียวตูม อ้าวหมุนยาวเลย สงสัยเลิกเราไม่ค่อยดี โอ้โหชัดเลย ซื้อ 15,000โอ้โหจบอยู่ 1,600อะไรอ่ะเนาะใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอซื้อเบ็ดร้อยทีนึงก่อนจากกันเดี๋ยวจบ12หมุนนี้แล้วผมขอตัวลาเลยแล้วกันครับ สวย เอไหลหน่อย10ก็ได้ แถว3เอแถว30แถว3โอ้โห สวยเล่มเขียวไหม โอ้ยอย่างสวยดอกนี้สงสัยเราจะได้คืน หรือเปล่า อุ้ย โอ้ย ไม่ได้ใช้ครับโอ้ยได้ใช้อยู่โอ้โหอย่างสวย เคแล้วตาม รางวัล mega super mega เลยครับ 6,400 ไปกันต่ออีก10หมุน อ้าวเราจะดูเราจะบวกกันหรือเปล่า เปลี่ยนเป็น J เป็น10อย่างสวย ได้10อยู่ ไปต่อ มาอีก 1,460 ไปกันต่อครับ กำไรมาแล้วครับกำไรมาแล้ว นี่ก็บวกไปที่ 8,000 แล้วกำไรเรามาแล้วที่เหลือกำไรครับ ที่เหลือกำไร J แถว2โอ้ย กำไรโอ้โห เราได้ทุนคืนด้วย10เสียไป10โอ้ยยังได้อยู่ครับโอ้ยคริปโตนะครับอย่าลืมนะครับผมขอฝากเว็บยูฟ่าไลฟ์24HR ไว้ด้วยนะครับโอ้โหโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บวกมาแล้วครับ ได้คืนมาหมดเลย ทุนกำไรเรามาแล้ว 3,000 ที่แรกได้เป็นหมื่น ยังไม่อยากเลิกครับกำลังมัน เปลี่ยนตัวเดียวกันไหม โอ้ย เงินรางวัลรวม ป้าบ 13,885 บาท โอ้โหสำหรับวันนี้ผมก็ บวกไป 4,000 บาทนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชมคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ หรือใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ